เป็นเนี่ย
ก็เรื่องเหยียดผิวอะกะ
เนี่ย
โดนแต่โดน8 นัด
โดนละ
โดนไปถึง400,000เราอุทธรณ์ถ้ามันอุทธรณ์ก็เลื่อน
งั้นพี่แต่ต้องแถวหน้าสุดละ
จำเป็นแล้วไง เดี๋ยวก็รอ ไปตื้นเวลาเดียวเนี่ยเข้าไปเลยเนี่ย
ยัง มันก็ยัง
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ทุติยัมปิมะยังภันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยามะ
อันนี้เลนใหม่ก็ว่าเลน
วะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ทีฆายุโก ภวะ สัพพิติโย
ใช่9โมงคู่
ของอาจารย์อมรินทร์
ทั้งของอาจารย์มีทั้งของอาจารย์
เอาเพลงวิธี
ลุงพัดเป็นหัวหน้าภาค
มช.อะไรเชียงใหม่ ครับ
โยมไทยมาสักครั้ง
นกนกเอานกนก
นก